Yummy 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 เช็ดปาก เช็ดปาก Yummy yummy มี มีไหม
เฮ็ดสองนิ้วแล้วแม่เฮ็ดอะไรสองนิ้ว หรือเฮ็ดสองนิ้วบ่เป็นวะ เก๊กหล่อเด้ซั้น มีหยังตบแต่มือ เว้าบ่เข้าเรื่อง
มันเย็นมันจะกินอันนี้
โอ้ คอแดงยังบ่ได้เซาคักเด้หั้นหยุดกินยาซื่อๆเด้หั้นน่ะ ระวังสิขึ้นอีกเด้อคอหั้น อ่ะยิ้มงามใส่กล้องแล้วแม ยิ้มนะ
ยิ้มโซโม่ไหม เฮ็ดโซโม่ไหม จุ๊บ เสร็จแล้วอีก ยิ้มละอีปลากินนะ ยิ้มละ ฮะ
เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังคือเฮ็ดหยัง แม่นหยัง เฮ็ดหยัง เว้าเบิ่งสิเฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง
โอ้มะกล้วย
นาน่าว่ะ เว้าแล้วแม่เอานาน่า เอานาน่า เดี๋ยวโอ้มวยกินมะกล้วยอยู่เทิงหั้น เอานาน่า หนุ่ยเอ้าเอาเอา เอาบ่ได้ใจเลยเฮ็ดแนวนี้ว่ะ เว้าก่อน เอาแม่น่ะสิปีนเอาเองวะหั่น
เบิ่งไว้อีปากให้ไหม
เก่งแท้สิปีนเอาเอง
หน้า
เอานาน่า โอ้มะกล้วยธรรมชาติเด้อเนาะ มะกล้วยข้างเฮือน ปลูกกินเองเนาะลุงเนาะ สาธุก่อน
ใจเนี่ย ขอบใจเด้อ เอาไปให้แม่กินนะ อ่ะโมโมโม
แซ่บ
จับไปให้มาม่านี่ โม
ยิ้ม
เอา เอาจับให้แม่นะ เอาให้แม่ไว้
จับมา
เอาให้แม่ไว้
จับมาไหม เอาให้ตัวเองแหละ
เอาให้แม่ไว้
มา อ้าขอบใจเด้อ
สุกแล้วสิเละแล้ว
โอ้ยบ่ทิ่มลงหั่นลูกเอาไปทิ่มถังขี้เหงื่อเด้อ
เฮ้ยเฮ้ยเห็นไหมโม นี่ทิม พี่พี่ พี่นี่ เอามาทิมนี่ คุณน่ะ มาโกะแซ่บด้วยเนาะ
เอ้าก็เดี๋ยวเอาให้แม่มันเอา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 นะ เออพาโลแท้ หิบกินหิบเอา มมหิมเอาของแม่แบบนี้ คือว่าสิให้แม่กินนำ บ่แม่นแล้วนะนี่นะ เอาไปทิ่มถังขี้เหงื่อซะนะ ไปไปทิ่มให้ถึกถังขี้เหงื่อเด้อ
เจ้าเฮ็ดอยู่ไสดีเฮือนวะหรือว่าสวนเหรอ
อยู่หน้าพุ่นนะเอาไปทิ่มซะหยังหั่นมันบ่แม่นถังขี้เหงื่อน่ะลูก
ส่งเทื่อเลยเด้อมาที่ที่นี่เด้อ
มาพี่ไว้มาพี่ไว้มันเปื้อนไว้ มาพี่มามาเรียนหนังสือ
ขัวไข่ปิ้งปลา นี่สว่าง เข้าดีทั่วมากเลยวะ เฮ้ยเรียนมากครับ เกิดมีไว้นี่ฮดเบิดเกิดมีฮ้อนครับ
นั่งสะโครกอ่ะ นั่งโคกอ่ะ เฮ็ดหยังหั่น ไอ้โม่เฮ็ดหยังหั่น โอ้ต่อเก่งแท้ ต่อใกล้สิแล้วแล้ววะนี่ ยังหลายอยู่อะน่ะ จับขึ้นมา จับขึ้นมา